สวัสดีครับ วันนี้ช่องเคียงราง ชาแนล นะครับ เราจะมาทำปลูกมัน 5 นาทีกันนะครับ วันนี้เรามาดูการปลูกได้เลยนะครับเชิญชมได้ครับ ดูนะครับเราก็ปักดำเหมือนมันทั่วไปเลยครับปลูกเข้าไปเลย ปลูกมัน 5 นาทีของเราก็ปลูกไว้เพื่อรับประทานเองนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากช่วย กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ